สวัสดีค่ะเพื่อนๆยายหนู AK นะคะ เมื่อคืนยายหนูเลิกงานกลับมาถึงบ้านนะ เห็นกล่องคอมพิวเตอร์นะเขาเอามาส่งแล้วตั้งอยู่ สภาพกล่องเป็นแบบนี้ค่ะ ก็คิดว่าไม่เป็นไรนะให้หลานเปิดกล่องแล้ว ก็เห็นสภาพของ คอมพิวเตอร์ของจอเนี่ยมันดูดี มันไม่ได้มีรอยขีดข่วนหรือรอยอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว แล้วก็โฟมที่เขาห่อหุ้มมาเนี่ย ก็โอเค มันห่างจาก เนื้อของกล่องเนี่ย มากพอสมควรคือ สี่ห้า นิ้วเลยทีเดียวนะ ก็คิดว่ามันไม่ได้ เป็นอะไร
แทนแทนแทนคอมมาใหม่ Unbox ยี่สิบเจ็ด นิ้ว อันเก่านั่นน่าจะ ยี่สิบสาม อ่ะ จัดการเปลี่ยน
กระทั่งหลานชายเสียบปลั๊ก แล้วก็หาปิ่มปุ่มปิดเปิดไม่เจอนะยายหนูก็เลยมาลูบๆคลำๆดูใต้ล่าง พอจอมันติดมาเท่านั้นแหละหลานบอกว่าย่าเปิดใหม่เปิดใหม่ ดูซิสงสัยต้องส่งคืน
If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to turn on narrator.
ลุงชัก ได้ส่งอีเมลแจ้งไปที่ บริษัทใน ทันทีนะ ก็เดี๋ยวมา รอฟังคำตอบว่าเขาจะจัดการอย่างไร
Okay, enough intro. Let's dig in.
ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามคลิปยายหนูนะ มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างก็ไม่ว่ากันเนาะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย